จัดการจอร์จเลย ดูนะ ดูแมวรอออก ดูเอาหัวดัน โพดโพเนาะ Tiki นั่นนั่นจะปีนหาหนุ่มข้างบ้านละ ได้กลิ่นอะไรลูก Tiki ฮะหนูได้กลิ่นอะไรลูก เออ ไม่ไปนะ มามิตีตูดเลย ข้างนี้หนุ่มข้างบ้านชื่อครอเดียส เกือบจะเหมือนครอเดียค่ะเพื่อนๆครอเดียเป็นชื่อผู้หญิง แต่ถ้าครอเดียสหรือคราวเดียสโอก็ไม่รู้ มันเป็นชื่อกษัตริย์ของกรีก หรือเป็นเทพเจ้าของกรีกอะไรเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยบ้านเนี้ยผู้บ่าวชื่อคอเดียส ฝั่งนี้ผู้บ่าวชื่อจอร์จ รู้สึกว่า Tiki จะติดใจกลิ่นของครอเดียส แต่เป็น Tiki เป็นแมวไม่ปีนนะคะ เป็นแมวไม่ปีนรั้วไม่ปีนกำแพง ไม่ปีนขึ้นที่สูง แต่ Tiki อาจจะเปลี่ยนไป ดังนั้นต้องเฝ้าดู นี่ Tiki จะเดินไปตรงไหนโอต้องเดินไปถึงก่อนล่วงหน้า เพราะโอเป็นบอดี้การ์ดต้องเคลียร์พื้นที่ให้นางก่อน โอเคยปล่อยให้ Tiki เดินไปเองก่อนปรากฏว่าโดนแมวกระโดดลงมาจากกำแพง ถีบถีบถีบ กัดกัดกัดทันที Tiki ตั้งตัวไม่ทัน นู่นมาแล้ว ได้เวลากาแฟแล้วค่ะ ได้เวลาดื่มกาแฟแล้ว Tiki Tiki เฮ้ยจอร์ดจอร์ด in the garden Tiki เฮ้ย จัดการจอร์ดเลยไหม จัดการจอร์ดเลยไหมลูก เออ เฮ้ย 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 อู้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  อู้อู้ไปจัดการเลยจัดการจอร์ดเลยอู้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  ยุขึ้นยุขึ้น อุ้ย เฮ้ย จอร์ด Tiki จอร์ดจอร์ด เอ๊ เอ๊ จัดการเลยลูก อู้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  อู้อู้อู้ ไปจัดการจอร์ดเลย ไปอู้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  จอร์ดมันนอนเฉยเลยลูก มันนอนเฉยหนูเลยกล้าทำเสียงใช่ไหมลูก จัดการมันเลย จัดการจอร์ดเลย โอ้โห ใจกล้านั่นน่ะ Come on Come on Come on Tiki หางฟูเลย ทำเก่งทำเก่งทำกล้าเพราะมีแม่ถือหางนะเนี่ย มีแม่ออกมาลุยด้วยมาเลยทำเก่งที่เกีย ปะเข้าบ้าน เออ Tiki มีแมวชอบมานั่งตักเนี่ยแมวเนี่ย สำรวจหน้าบ้าน หน้าบ้านนี้เป็นถิ่นของคลอเดียส ดังนั้นเลยต้องใส่อันนี้ไว้ เผื่อ Tiki เดินเดินอยู่คลอเดียสเดินผ่านมา ใช่ไหม Tiki เผื่อเจอกันกับคลอเดียสใช่ไหมลูกมามีจะได้อุ้ม Tiki ทัน
Tiki, looking pretty. Tiki.
หลังบ้านมีจอร์จลาดตระเวน หน้าบ้านมีคลอเดียสลาดตระเวน Tiki จะต้องมีบอดี้การ์ด พอแล้วเหรอลูก เอ๊ะพอแล้วใช่ไหมลูก เอ๊ะ